โอ้สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องฮอดมื้อซ้อมเนาะพี่น้องฮอดมื้อนัดกับหมู่คู่แล้วก็ทีมงานก็สิไปซ้อมดนตรีกัน อยู่ปากซองอยู่สำนักงานไปพี่น้องไปซ้อมดนตรีมื้อนี้มาฮอดแล้วเด้อก็มาทำความสะอาดห้องซ้อมซะก่อนเนาะรอถามหมู่คู่มาก็เหลือแต่ทีมงานมาเนาะพี่น้องเนาะ ทำความสะอาดซะก่อนปัจจุบันเพิ่นยังทำความสะอาดครับอเล็ก
Let's go.
อเล็กซ์ทำความสะอาดซะก่อนนี่ล่ะอยู่ห้องอัดเอ้ยอยู่ห้องซ้อมอันนี้ก็สิเป็นห้องอัดฉันนั่งสมัยเกยพุ่นพี่น้องเนาะรอท่าหมู่คู่ซะก่อน
เจ้านั่นแหละก็เป็นมนุษย์เจ้า
นกเจ้าวะ
เอ้าลูกน้องบ่ว่าเจ้า
เอ่อรอถามหมู่คู่มาซะก่อนเดี๋ยวหมู่คู่สิมาฮอดเนาะบางคนก็อยู่ไกลบางคนก็อยู่ใกล้ผู้อยู่ใกล้ก็มาก่อนคือจ้านี่ล่ะผู้อยู่ใกล้กว่าหมู่อยู่นี่ก็จ้าแล้วอยู่ใกล้กว่าหมู่ก็เลยมาก่อนหมู่แล้วก็ผู้มานํหลังก็ให้มานํหลัง ผู้อยู่ไกลก็มาเพิ่นจะมาฮอดมาร่วมโต๊ะกันแล้วก็ซ้อมกันนะพี่น้องเนาะเตรียมจะออกงานเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามีงานเข้ามาแล้วล่ะ ก็สิได้ออกงานให้พี่ให้น้องเฮาเวลาไปสร้างความบันเทิงกับพี่กับน้องเฮานี่ก็มาฮอดห้องซ้อมหนุ่มแสงเดือนนะแบบนี้ห้องอัดเนาะพี่น้องเนาะห้องแกนอึ่งอยู่เมืองนี้พี่อยู่ทางหน้ามาเขาเตรียมเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเตรียมแล้วล่ะแล้วก็รอถามหมู่มาครบซะก่อนโอ้เสร็จพี่นี่ก็สิใส่รถนี่แหละพี่น้องไปพี่น้องไปเบิ่งรถเปลี่ยนจากฮุนไดเด้ของจ่าสิมาเป็นเอ่อวีโก้แคปเลยเด้อพี่น้องไปเบิ่งปะเนี่ยล่ะพี่น้องนี่ล่ะฮุนไดคันนี้นี่พี่น้องยังยังบ่ทันได้เช็คเด้เนาะหัวหน้าเนาะอุ่นเครื่องเนาะนี่พี่น้องปีนี้จ้าสิได้ขยายอย่าขยายไปพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้เลื่อนตำแหน่งเด้อพี่นี่พี่น้อง <laughs> จากเอ่อฮุนไดนะพี่น้องเนาะมาสู่วีโก้แคปแชมป์เนาะพี่น้องเนาะนี่ๆเออเฮ็ดไว้ว่าไม่นรถโดยสารพี่น้องเอ้ยว่าแม่นนี่ว่าไม่นรถโดยสารหมดนี่นะหัวหน้ารถโดยสารบ่จักนี่นะ <laughs> พี่น้องฮะปากซองหน้าลามบ่ <laughs> เออ เนี่ยพี่น้อง เฮ็ดว่าเป็นรถโดยสารเอาโลดโอ้ปีนี้สิได้ใช้คันนี้นะพี่น้องเนาะแก่นักร้องนักเสพ นักดนตรีหางเครื่องนะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ใช้คันนี้ล่ะ มันเป็นทางไกลนี่ไงก็เลยว่าต้องใช้คันนี้นะพี่น้องเนาะ นี่แหละ วีโก้ แคป แชมป์เนาะประมาณปีเท่าไหร่ปีสองพันสิบห้า บ่แม่นเด้ สองพันแปด เป็นสมาร์ทแคปเนาะ โอ้แตกหมดเลย เนาะพี่น้องแต่ว่าส่วนพี่เด้ ทางนี้เพิ่นก็ โอ้ สวนออร์แกนิกเพิ่นบ่นี่ <laughs> พี่น้องเนาะบ่มีบ่ได้ใช้ยาฆ่าใช้ไอ้ สารเคมีนี่ครับเพิ่นปลูกไว้เนี่ย ทางเบื้องนี้ โอ้พี่น้องพี่น้องเนาะ ก็ปีนี้จะได้ก็เจอกันเด้อพี่น้องคือเก่า ทั้งพี่ละหนุ่มแสงเดือน ปีนี้ ก็รับใช้พี่รับใช้น้องคือเก่านั่นล่ะ เป็น ไกลหรือไกลก็โทรมาร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องเบื้องนี้ก็สิทาโครงสีเลยล่ะนี่ล่ะ เบื้องนี้ สีโครงเหล็กเนาะพี่น้องเนาะ หลังฮ้านเฮา เวทีเฮาทาโอ้ปีนี้งามเด้อ นี่ก็เป็นรั้วทางหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เป็นรั้วอยู่ด้านหน้านะพี่น้องอยู่ประมาณนี้ข้างเบื้องนี้ เฮ็ดใหม่นำแล้วก็มีรั้วตัวเก่านำรั้วสังกะสีนำ นี่ก็สิเป็นเอ่อ เอ่อ เป็นโครงเหล็กทาสีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ทาสีใหม่เลยตัวนี้นะสร้าง ปีนี้ โอ้สร้างนาจะเศร้าบ่นี่นะ จะเศร้าเพิ่นบ่ ฮะ มาแล้วไอ้เตรียมซ้อมกันเลย โอ้สิได้ทาทาสีบ่
มันจะได้มันหักมันเป้แหละ
ซ่อมน้ำจอดน้ำเนาะโอ้เฮ็ดโครงใหม่ เฮ็ดโครงใหม่เนาะใส่โครงใหม่ นี่พี่น้องเฮ็ดโครงใหม่เฮ็ดโครงเหล็กใหม่นี่พี่จอดโอ้นี่ห้อยจอดใหม่ๆเลยนี่ นั่นพี่น้องนะจอดจอดแล้วสิทาสีแบบนั้นนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดโครงใหม่ปีนี้ทาสีปอนบ่ สีเงินนะพี่น้องเนาะนี่นี่กำลังสิเฮ็ดใหม่หมดนะพี่น้องเนาะ ปีนี้โดยสร้างหน้าได้อปีนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ปีนี้สร้างหน้า สิได้เฮ็ดเตรียมออกงานเลยล่ะพี่น้องก็สิได้มีงานแรกก็สิอยู่แถวใดงานแรกนี่สร้างหน้า คือว่าอยู่แถวนี่นะแถวจำพรนี่บ่มีบ่ คือได้ยินได้ยินว่าแนวนั้นนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอยู่ทางเบื้องนี่ เนี่ย ทาสีโครงใหม่ขึ้นโครงใหม่นะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะอยู่ทางเบื้องนี้ อันนี้ก็สิได้ซ้อมกันอย่างไงเลยล่ะ ตั้งแต่อุ่นเครื่องรถก็ได้อุ่นเครื่องไว้เตรียมออกงานเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เดือนหน้านี่ล่ะสิฮอดนี่ล่ะพี่น้อง นี่ล่ะออเดอร์แปดของเราเพิ่นก็สิใส่ชุดใหม่มาเด้ปีนี้มีเซอร์ไพรส์เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมีตู้หยังเนาะปีนี้เนาะเพิ่นสิเปลี่ยนระบบใหม่หมดเพิ่นว่าระบบเครื่องเสียงระบบไฟเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะเพิ่นเอาลงไว้ ว่าไผอยากได้ก็มาเอาเด้อว่าซั่นประกาศเพิ่นประกาศเอาออกอยู่เด้คือจังว่าคือแนวใดแหละบ่ฮู้คือกัน แต่ว่าก็ได้ขึ้นเฮ็ดโครงใหม่ พี่น้องเนาะ พาโครงใหม่ พาพี่น้องเอ้ยพาเข้ามาทางนี้ของอัด พี่น้องเนาะของอัดจันเองกำลัง เฮ็ดผลงานออกมาสู่พี่สู่น้องแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะในทีมงานเฮานี่ล่ะ ก็สิพากันเฮ็ด เอ่อเพลงออกมาเนาะพี่น้องเนาะ โชว์ผลงานออกมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอุ้ยเขาเอามาซ่อมว่าซั่น จั่งใด๋ป๊าดโธ่โอ้ยเฮาบ่มีความรู้พอเด้อกับตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อันนี้ต้องให้อาจารย์อึ่งเป็นคนอธิบายสู่ฟังจั่งสิเข้าใจเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นี่ เฮาบ่เข้าใจดอกมันเป็นเอ่อมิกเซอร์ดิจิทัลเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้นี่ พี่น้อง นี่แหละใส่ประเทศของอัดอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ กับอาจารย์อึ่ง เดี๋ยวเราจั่งค่อยมาสัมภาษณ์เพิ่นบัดแล้วก่อนบัดเข้าห้องซ้อมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จ๊ะเอ๋นี่เรียบร้อยแล้วบ่เล็กบัดนี้ทำความสะอาด ฮะ ยังหน่อยหนึงเนาะ เตรียมเครื่องตู้ก็เอามาเรียบร้อย <laughs> ตู้ซ้อมเนาะพี่น้องเนาะเป็นห้องซ้อม ตรงนี้ก็จะเป็นหม้องเก็บ ไอ้ power amp เนาะพี่น้องเนาะนี่ ก็มีหลายตัวเลยพี่น้องแม่นหมด แม่นหมด เนาะพี่น้องเนาะหม้องเก็บเอ่อ เครื่องเสียงว่าซั่นเถาะหม้อง power amp ปีนี้ก็ซ้อมอยู่นี่ล่ะ เตรียมแต่ว่าคนมาครบแล้วก็สิซ้อมเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเอาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิสู้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ได้ อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิสู้ไว้ส่ำนี้ ซ้อมเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ขอขอบใจไปทาง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนว่าฝั่งลาวฝั่งไทยนะพี่น้องเนาะ ที่ว่าผู้ที่อยู่กทมและผู้ที่อยู่ต่างประเทศนะพี่น้องเนาะขอขอบใจหลายๆ ที่ติดตามสำหรับการติดตามนะพี่น้องเนาะ การรับชมนะพี่น้องเด้อ ขอขอบใจหลายๆ นะพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกายสุขสบายดี